บทที่หนึ่งร้อยสอง ห้าวันต่อมาหลี่รั่วซวงได้นำกองทัพสตรีเดินทางกลับมาจากเขตว่านเหนียน โดยยังเหลือคนเฝ้าสถานที่แห่งนั้นราวๆยี่สิบคน จ้าวเฉิน วิธีฝึกทหารที่เจ้ามอบให้ข้าช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักระยะเวลาเพียงเจ็ดวันสมรรถภาพทางกายของเหล่าทหารก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทักษะเอาชีวิตรอดในป่าการพรางตัวและการลาดตระเวนแตกต่างจากก่อนหน้านี้ราวฟ้ากับดิน หากมิได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าพึ่งพาการคลำหาด้วยตัวข้าเพียงลำพังคาดว่าชั่วชีวิตนี้คงคิดวิธีฝึกฝนทัพเช่นนี้มิออกเป็นแน่ ครั้นหลี่รั่วซวงเดินเข้ามาในโรงเตี๊ยมนางก็กล่าวกับจ้าวเฉินด้วยสีหน้าตื่นเต้น แขกสองสามคนที่กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ข้างๆต่างมองมาทางนี้ด้วยความประหลาดใจ จ้าวเฉินส่งสายตาขอโทษขอโพยไปยังลูกค้าก่อนจะลากหลี่รั่วซวงเดินเข้าไปในสวนหลังโรงเตี๊ยม จ้าวเฉินขออภัยด้วยข้าตื่นเต้นเกินไป บนใบหน้าของหลี่รั่วซวงประดับด้วยความสำนึกผิดจางๆทว่าในตาของนางกลับเปี่ยมล้นด้วยความตื่นเต้นมิเสื่อมคลาย เดิมทีหลี่รั่วซวงคิดเพียงแค่ว่าสามารถเอาชนะคณะทูตถูปัวได้ แต่เมื่อมีวิธีฝึกทหารที่จ้าวเฉินมอบให้เวลานี้ความมั่นใจของรั่วซวงพลันเพิ่มสูงขึ้นคิดว่าสำหรับนางแล้วการรับมือกับคณะทูตถูปัวคงไม่มีปัญหาใด ไม่เป็นไรมากินมื้อเที่ยงด้วยกันเถิด จ้าวเฉินนั่งลงภายในลานกว้างก่อนจะชี้ไปยังโต๊ะที่อยู่ตรงหน้า ข้าเองก็กำลังหิวอยู่พอดีเช่นนั้นข้าไม่เกรงใจละนะหลี่รั่วซวงมิได้รู้สึกเกรงใจแม้แต่น้อยและมิได้รู้สึกเอียงอายเหมือนกับสตรีนางอื่น นางนั่งลงตรงข้ามจ้าวเฉินเมื่อยกตะเกียบขึ้นก็เริ่มลงมือโดยพลัน จ้าวเฉินเพียงแค่ยิ้มจางๆเขาเองก็ชื่นชมบุคลิกที่กล้าหาญของหลี่รั่วซวงเป็นอย่างยิ่ง จริงสิจ้าวเฉินข้ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามเจ้าหลี่รั่วซวงระหว่างที่รับประทานอาหารไปได้ไม่กี่คำก็ดูคล้ายกับจะนึกบางอย่างขึ้นได้ อื้อ จ้าวเฉินขานรับด้วยเสียงขณะวางตะเกียบในมือลง แม้ข้าจะมีความมั่นใจว่าสามารถทำให้คณะทูตถูกปูประชัยได้แต่ก็ต้องมีโอกาสที่จะได้ลงสมรภูมิด้วยมิใช่หรือ ราชทูตของราชสำนักที่รับผิดชอบต้อนรับคณะทูตถูปัวจะยินยอมให้ข้านำทัพสตรีไปทำศึกประชันกับคณะทูตถูปัวได้เยี่ยงไรกัน หากพ่ายแพ้พระองค์ย่อมตัดหัวข้าเป็นแน่ จ้าวเฉินดูเหมือนว่าแรกเริ่มพวกเราจะมิได้คำนึงถึงเรื่องนี้เจ้าคิดว่ากองทัพสตรีของพวกข้าคงไม่มีวันได้เฉิดฉายแล้วใช่หรือไม่หลี่รั่วซวงกล่าวอย่างเนิบช้าด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างหดหู่หลี่รั่วซวงกำลังครุ่นคิดว่าในช่วงเริ่มต้นนางได้เพิกเฉยต่อเรื่องนี้ไป หน้าที่รับผิดชอบต้อนรับคณะทูตถูกปัวต้องยึดตามสิ่งที่ราชทูตของราชสำนักกล่าวมาแต่ไหนแต่ไร โดยพื้นฐานจักรพรรดิย่อมไม่สนพระทัยถึงเรื่องนี้ หากองค์จักรพรรดิทรงทราบเรื่องจะเป็นเยี่ยงไร ไม่มีผู้ใดกล้าปล่อยให้กองทัพสตรีเข้าร่วมการแสดงยุทธการกับคณะทูตถูปัว ได้ชัยชนะย่อมมีความสุขเป็นเรื่องธรรมดา หากแต่ปราชัยเช่นนั้นคงวุ่นวายไปกันใหญ่ ข้าคิดเผื่อเจ้ามานานแล้วล่ะเจ้าอย่าได้สนใจถึงเวลานั้นเจ้าเพียงพาคนไปก็พอพวกเจ้าต้องได้ลงสมรภูมิสนามอย่างแน่นอน จ้าวเฉินพูดกับหลี่รั่วซวงด้วยรอยยิ้ม เอ๋ หลี่รั่วซวงมองจ้าวเฉินด้วยสายตาแปลกประหลาด ไม่รู้ว่าเหตุไฉนจ้าวเฉินจึงมั่นใจถึงเพียงนี้ จ้าวเฉินเจ้าแน่ใจหรือ หลี่รั่วซวงถามด้วยความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าใดนัก อืมกินข้าวเถิดวันพรุ่งคณะทูตถูปัวก็เดินทางมาถึงแล้วถึงเวลานั้นเจ้าจะเข้าใจเอง จ้าวเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม รัชสมัยเจินกวนปีที่เก้าวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหาคม หลังจากลู่ตงจ้านคณะทูตถูปัวได้เข้าพบจักรพรรดิต้าถังแล้วก็ได้เดินออกจากท้องพระโรงไท่จีด้วยความเกรี้ยวกราดเป็นอย่างยิ่ง สมาชิกคณะทูตถูปัวที่เดินทางมาต่างมีสีหน้าดำทะมึนเช่นเดียวกัน เมื่อครู่ลีซือหมินให้พวกเขาเดินทางไปหาทูตต้าถังที่รับผิดชอบต้อนรับพวกเขาด้วยตนเอง โดยปกติแล้วราชทูตต้าถังมักจะรอต้อนรับพวกเขาอยู่ที่นี่มิใช่หรือ เหตุใดครานี้ต้องเดินทางไปหาด้วยตนเอง ลู่ตงจ้านตรึกตรองอย่างถี่ถ้วนจักรพรรดิต้าถังดูหมิ่นอาณาจักรถูปัวจึงตัดสินใจสร้างความอัปยศเช่นนี้ให้แก่พวกเขา ลู่ตงจ้านเกรี้ยวกราดเป็นอย่างยิ่งจึงตัดสินใจว่าหลังจากเดินทางกลับไปจักต้องโน้มน้าวจ้านผู่ซอนซันกัมโปโจมตีที่ราบลุ่มภาคกลางแห่งนี้ให้จงได้ สั่งสอนคนในพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางที่แสนโง่เขลาเหล่านี้ได้ประจักษ์ว่าการกระทำผิดต่อถูปัวของพวกเขาเป็นการตัดสินใจที่ผิดมหันต์เพียงใด ทุกคนของคณะทูตถูปัวออกเดินทางต่อผ่านไปได้ไม่นานก็ได้พบว่าตรงหน้ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังรออยู่ ขันทีผู้รับผิดชอบนำทางแจ้งลู่ตงจ้านว่าด้านหน้าคือคณะทูตกรมพิธีการต้าถังที่รับผิดชอบต้อนรับพวกเขา หลังจากนั้นจึงหันกายเดินออกไป ลู่ตงจ้านพลันขมวดคิ้ว ขณะเดินไปด้านหน้าด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์ พี่ชายใช้ได้เลยความเร็วในการไต่เต้าช่างรวดเร็วยิ่งนักเพียงไม่นานก็ไต่ขึ้นมาถึงตำแหน่งราชทูตแล้ว เอ๋เจ้าคือขุนนางขั้นสี่ของราชสำนักระดับเดียวกับราชเลขาผู้ช่วยของแต่ละกรมเชียวนะ ฮึฮึพี่ชายของข้าช่างฉลาดหลักแหลมแม้แต่โคมไฟที่มิมีผู้ใดนำกลับไปได้ถึงแปดปีก็สามารถหยิบไปได้สบายๆลำพังตำแหน่งราชทูตตัวเล็กๆคนหนึ่งมันจะไปยากอันใดกัน ข้าว่านะหลังจากนี้ข้ากับเหล่าเฉิงคงต้องให้เจ้าช่วยดูแลเยอะๆแล้วกระมัง เฉิงชูโม่และฉินไหวอวิยกมือพาดบ่าจ้าวเฉินคนละข้างพร้อมพูดคุยอย่างสนุกสนาน เจ้าหน้าที่กรมพิธีการเห็นทั้งสามคนยืนกอดคอกันเช่นนี้มิได้มีความสำรวมอย่างที่พึงมีแม้แต่น้อยต่างพากันแสดงใบหน้าทะมึงทึง พยายามบอกตนเองอย่างสุดชีวิตว่าห้ามโกรธแต่กลับขบฟันแน่นจนฟันแทบแตกอยู่รอมร่อ ท่านราชทูตพวกเราเป็นตัวแทนส่วนในของราชสำนักท่านราชทูตมิสำรวมเช่นนี้ก็อย่าได้ทำให้คนต่างอาณาจักรดูหมิ่นเลย ฟางอีอ้ายที่ยืนอยู่ข้างๆกล่าวเสียงเบา เขาได้รับคำสั่งจากองค์รัชทายาทให้สร้างความยุ่งยากให้กับจ้าวเฉิน ทว่าเห็นได้ชัดว่าจ้าวเฉินหาได้คิดจะสนใจฟางอีอ้ายไม่ เขารับปากเหล่าหลี่ทำหน้าที่เป็นราชทูตฝ่ายต้อนรับของราชสำนักในครานี้ทั้งหมดเป็นเพราะอยากช่วยหลี่รั่วซวงก็เท่านั้น ส่วนหลังจากนี้จ้าวเฉินหาได้คิดจะสนใจสิ่งใดไม่ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ชื่นชอบพวกปากหวานก้นเปรี้ยวอย่างคนในราชสำนักสักเท่าไหร่ แทนที่จะมีความคิดเช่นนั้นสู้อยู่บ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไม่ดีกว่าหรือ เสี่ยวฉินเจ้าไปจูงเสี่ยวหงของข้ามาทีเมื่อครู่มีผู้ใดกล่าวภาษามาใช่หรือไม่ข้าเองก็ฟังไม่เข้าใจหากเป็นเสี่ยวหงน่าจะเข้าใจ จ้าวเฉินหันไปกล่าวกับชินหวายอี้ที่ยืนอยู่ข้างๆได้เลยท่านราชทูตโปรดรอสักครู่ประเดี๋ยวข้าจะไปนำมาให้ ชินหวายอี้ขานรับหนึ่งประโยคเขามองไปยังฝางอีอ้ายด้วยสีหน้าล้อเลียนและวิ่งไปด้านข้างด้วยรอยยิ้ม เจ้าหน้าที่กรมพิธีการที่ยืนรอต้อนรับอยู่ข้างๆเห็นจ้าวเฉินกล่าวเย้ยหยันรองผู้ช่วยราชทูตฝางอีอ้ายเช่นนี้ต่างก็แอบส่ายหน้าอย่างเงียบๆพวกเขาล้วนแต่เป็นผู้ฉลาดทางโลกย่อมตระหนักได้ว่ารองผู้ช่วยราชทูตผู้นี้จวนจะบันดาลโทสะแล้ว ท่านราชทูตเสี่ยวหงมาแล้ว ฉินหวายอี้จูงม้าเข้ามาขณะเอ่ยกับจ้าวเฉิน รองราชทูตฝางรบกวนท่านช่วยกล่าวคำเมื่อครู่ให้เสี่ยวหงของข้าฟังอีกสักรอบจะได้หรือไม่ จ้าวเฉินยิ้มตาหยีใส่ฝางอีอ้ายขณะที่กล่าว ก่อนหน้านี้เฉิงชูโม่ได้บอกกับจ้าวเฉินว่าฝางอีอ้ายเป็นคนที่พระราชวังตะวันออกส่งมา จ้าวเฉินพลันนึกถึงตู้เหอที่พยายามจะจับตนเองเมื่อวันก่อนภายในใจจึงวางฝางอีอ้ายให้เป็นศัตรูในทันที ฝางอีอ้ายใบหน้าแดงก่ำขบฟันแน่นเข้าหากันทว่ามิได้เปล่งวาจาใดออกมา จ้าวเฉินไม่คิดจะปล่อยเขาไปง่ายๆเช่นนั้นเขาจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า รองราชทูตฝางข้าเห็นเจ้ามิมีอันใดทำเช่นนั้นก็ช่วยข้าเลี้ยงเสี่ยวหงก็ได้นี่นับว่าเจ้าได้ทำการใหญ่ลุล่วงไปหนึ่งเรื่องแล้วเจ้าคิดเห็นเยี่ยงไรบ้าง จ้าวเฉินเจ้า ฝางอีอ้ายเดือดดาลขึ้นมาอย่างฉับพลัน เขาเป็นถึงรองผู้ช่วยราชทูตบุตรชายของฝางสวีหลิงแต่กลับต้องคอยให้อาหารม้าของจ้าวเฉินที่มิรู้หัวนอนปลายเท้าว่าโผล่มาจากที่ใดน่าหรือ มีอย่างที่ไหนกัน ขุนนางเจ้าหน้าที่กรมพิธีการที่อยู่ด้านข้างต่างพากันชะงักงัน แอบรำพึงว่าความกล้าหาญของจ้าวเฉินช่างมากโขนี่เป็นการชำระความกับฝางอีอ้ายเสียที่ใดกันเล่าแม้แต่องค์รัชทายาทที่อยู่ด้านหลังก็ถูกชำระความไปด้วย กล้าดีอย่างไร รองราชทูตฝางวันนี้ข้าคือราชทูตข้าสั่งให้เจ้าทำสิ่งใดทางที่ดีที่สุดเจ้าควรปฏิบัติตามอย่างว่าง่ายมิเช่นนั้น จ้าวเฉินยิ้มอย่างอ่อนโยนราวกับกำลังเอ่ยเรื่องที่แสนธรรมดาเรื่องหนึ่ง เฉิงชูโม่และฉินไหวอี้ที่อยู่ข้างๆเดินออกมาในเวลาเหมาะเจาะรับบทเป็นสมุนรับใช้ของจ้าวเฉิน ทั้งสองคนกำหมัดแน่นพลางเสยยิ้มเดินเข้ามา อธิบายเพิ่มเติม ลู่ตงจ้านหรือกาธงเส้นยุนซุงชื่อภาษาทิเบตเป็นหนึ่งในขุนนางคนสำคัญของซอนซันกัมโปแห่งอาณาจักรถูปัว จ้านภูหมายถึงผู้ปกครองอาณาจักรถูปัว จบบทที่หนึ่งร้อยสอง